แป๊บแป๊บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซิใช่ไหมเออเห็นแล้วเนาะ โอ้ ตำรวจเยอะเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้อุบัติเหตุดูสิดูสิ รถชนกันค่ะ โอ้สงสัยบาดเจ็บเลยนะเนี่ย โอ้โห
Holy shit, there's a car on the fucking lawn over there.
โอ้ my god รถเข้าไปในบ้านเลยอ่ะ โอ้ เห็นไหมเนี่ยบ้าน
Yeah, chain link fence is not real fucking good to drive through.
อยู่ เวลาบ้านอยู่ติดถนนก็อันตรายอย่างนี้แหละเพื่อนๆ โอ้ขับรถเข้าไปหน้าบ้านเลย That's why I don't like to have the house เป็นอันว่าอัน
Comes the ambulance.
คนบาดเจ็บค่ะ รถพยาบาลมาแล้วนน รถพยาบาลมาแล้ว คนบาดเจ็บ That's why I don't like to have the house on close to the main road.
Mm-hmm.
Scare เห็นไหมเพื่อนๆ บาดเจ็บนั่นน่ะ รถพยาบาลมาแล้วนะ เอาหลีกกันค่ะลูกลูกหลีกหลีกหลีกอ้าวอ้าวเห็นไหมหลีกกัน เอาหลีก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  โอ้เร็ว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  เห็นไหม อุบัติเหตุ ประมาทไม่ได้ขับรถเนี่ย โอ้ยพี่น้องทำวันนี้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ทำสองหลังพร้อมกัน ลูกค้าดีนะลูกค้าหลังแรกเขาออกไปตั้งแต่เช้า แล้วก็ เราก็เลยมาถึงแต่เช้าแล้วหลังที่สองเขาก็ออกประมาณ11โมงเราทำหลังแรกเสร็จ11โมงเราเสร็จพอดีหลังแรก แล้วก็ต่อหลังที่สองโอ้ยพักกันเมื่อยเอแดเฒ่าสองเฒ่าพี่น้อง นี่นะทำมาหากิน เกษียณแล้วก็ต้องทำมาหากินค่ะมานั่งอยู่บ้านซื่อๆบ่ได้ เสียเวลาพี่น้องไม่บ่แม่นว่าปลดเกษียณแล้วสิมานั่งหายใจถิ่มบ่ได้บ่ได้ต้องหาแนวเฮ็ดค่ะ สมองจะได้ทำงานนะคะ ตอนนี้สองเฒ่ากำลังขับรถกลับบ้านกันจ้า How many days we off?
Just Saturday, Sunday.
หยุด2วันค่ะเสาร์อาทิตย์เพราะว่าลูกค้าเขาย้ายเข้าวันจันทร์เขาก็ย้ายออก เราต้องมาทำความสะอาดอีก โอ้ยพี่น้อง นี่แหละชีวิตในวัยเกษียณ <laughs> ชีวิตในวัยเกษียณของข่อยพี่น้องต้อง
But then 5 days.
ยังมาทำงานอีก โอ้ยพี่น้อง ข่อยเป็นคนอันสิมานั่งหายใจถิ่มบ่ได้พี่น้องเสียดายเวลา ตราบใดที่เรายังมีแรงเนาะแม่นบ่พี่น้อง ทำมาหากินไปสละพี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้ มาอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เป็นว่า ไม่ธรรมดาเลยนะเพื่อนๆเนี่ย That's a very serious accident.
Yeah, people got hurt.
Yeah. มาอีกแล้วเห็นไหมหนึ่งคันเห็นไหมแปลกนะพี่น้องถ้าเกิดอุบัติเหตุที่อเมริการถดับเพลิงจะมาก่อนค่ะ รถดับเพลิงนี่เป็นรถที่มาถึงก่อนเป็นคนแรกเลยนะคะ ที่อเมริกาค่ะ มาไวมากค่ะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตอนแรกๆเราก็เอ๊ะทำไมรถดับเพลิงมาทำไม เราก็ยังงงเลย เออ ไม่รู้แต่ที่นี่เขารถดับเพลิงจะมาถึงก่อนเลยนะคะ รถติดนะคะตอนนี้ Okay, thank you.
Let's go, go, go.
ตอนนี้ได้อาหารแล้วค่ะ ไปสั่งอาหาร to go เราขี้เกียจมานั่งอยู่ที่ร้าน เราก็เลยจะไปกินที่บ้านจ้ะ ร้านอาหารคล้ายๆกับ diner ค่ะ เดี๋ยวไปดูอาหารหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้บ่าย 3 โมง
กว่าๆค่ะเพื่อนๆโอ้ยฮ้อนค่ะอีพ่ออีแม่ฮ้อนโพดฮ้อนโพดฮ้อนโพดฮ้อนเกิน โลกใบนี้มันจะเริ่มไหม้แล้วพี่น้องมันฮ้อนหลายฮ้อนอีหลีโอ้ย กินอาหารพี่น้องเอ้ย กินอาหารมันก็เตะจมูกกันเถอะเนาะโอ้ smell so good. Oh my God. What you order, Daddy?
Chops.
Oh, you change your mind?
They didn't have any.
อาหารที่สั่งมานะคะ pork chop ค่ะของพี่น้องนี่ pork chop นะคะของคุณสา คุณสามีสั่ง pork chop แล้วก็มันฝรั่งบดค่ะ แล้วก็ผักนี่พี่น้องผักเขาให้ตัวนี้เขาบ่ให้หลายดอกเขาให้นี่แหละค่ะคืออาหารฝรั่งค่ะ หน้าตาก็จะเป็นจังซี่ละพี่น้อง อันนี้ของคุณสาเขาสั่ง pork chop ไปค่ะ กับมันฝรั่งบดค่ะ อาหารเย็นของคนขี้เกียจทำอาหารค่ะมื้อนี้ไปสั่งอาหารที่ร้านอาหารมานะคะ สั่ง to go มาขี้คร้านเฮ็ดอาหารพี่น้องบ่แซ่บคืออาหารบ้านเฮาเดี๋ยวข่อยกินแล้วข่อยสิไปตำบักหุ่งกินคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง มันบ่มีแฮงท้องดอก How is food, Daddy?
It's good.
It's good.
Yeah.
อร่อยมากใช่ไหม
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
นี่ค่ะ เขาก็จะให้สลัดมาถ้วยเล็กๆนี่ค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวก็จะไปตำบักหุ่ง อร่อยอร่อย ขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อเดี๋ยวมาให้กำลังใจค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ